เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายคลิปการจับผึ้งหลวงครับผม จะเป็นต้นผึ้งของชาวบ้าน เดี๋ยววันนี้จะมีการถ่ายให้ดู วิธีการจับผึ้งที่อยู่บนต้นไม้ การตอกทอย การขึ้นเก็บ ว่าเขาจะมีวิธีการเก็บอย่างไร อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปด้วย มีด GPS แล้วก็กล้อง GoPro ไฟฉาย เครื่องกรองน้ำแบบพกพา แล้วก็เปลครับผม ปีนี้ก็ผึ้งมีน้อย ตามหลักก็จะมีประมาณ 100 ถึง 200 รัง แต่ปีนี้เนื่องจากมีหมีขึ้นไปกินจนเกือบหมดละ เหลือแค่ไม่กี่สิบรังในปีนี้ ปีนี้ก็น้ำผึ้งอาจจะมีน้อยครับผม ไปดูกัน